ชูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แอดยูฟ่า แปดร้อย เอส เอาใจคอบอลเต็มรูปแบบกับกิจกรรมแน่นจัดเต็มตลอดทั้งเดือน พร้อมดูบอลสดฟรีทุกลีกตลอดทั้งฤดูกาล รายละเอียดอยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ชูสละครับทางการเลสเตอร์ซิตี้คว้าตัวดาวรุ่งโมร็อกโกจากเกง เลสเตอร์ซิตี้ปิดดีลคว้าตัวบิลาลเอลคานูสแข่งอนาคตไกลชาวโมร็อกกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย หลังนักเตะย้ายมาจากเก๊งค่าตัวรวมโบนัสเฉียดพันล้านบาท สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาคว้าตัวบิลาลเอลคานูสกองกลางดาวรุ่งทีมชาติโมร็อกโก มาจากสโมสรเก๊งอย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งจะได้สวมเสื้อสุนัขจิ้งจอกหมายเลข สิบเอ็ด จะลงประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium เป็นเวลา สี่ ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมนั้นตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านยูโร หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท บวกกับโบนัสอีก สาม ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ผมมีความสุขมากๆเลย เลสเตอร์ซิตี้ถือเป็นสโมสรใหญ่แห่งหนึ่งในอังกฤษ ผมฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วกับการได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นผมจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ และหวังประสบความสำเร็จกับสโมสรนี้ ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมสตีฟคูเปอร์เรียบร้อย และผมรู้สึกดีกับสโมสรแห่งนี้ทันที ผมตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งผมหวังที่จะคว้าชัยชนะ และประสบความสำเร็จร่วมกัน เอลคานุสเปิดใจนะครับ ทางนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เอลคานุสลงเล่นกับเก๊งรวมทุกรายการ ห้าสิบเอ็ด นัด และทำไป สาม ประตูนะครับ ฉูสละครับทางการนาโปลีประกาศเซ็นโรเมลูลูคากู นาโปลีประกาศสัญญากับโรเมลูลูคากูกองหน้าทีมเชลซีมาร่วมสังกัดอย่างเป็นทางการแล้ว นาโปลีที่ลูกหนังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเปิดตัวลูคากูหัวหอกทีมชาติเบลเยียมมาเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรแล้ว ภายใต้สัญญา สาม ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยควักจ่ายให้กับเชลซีเป็นจำนวนเงิน สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หลังการย้ายสโมสรส่งผลให้ศูนย์หน้าร่างยักษ์ปิดฉากการค้าแข่งกับสิงห์บลูส์อย่างถาวรเป็นคำรบที่สอง หลังจากคว้าเขากลับมาจากอินเตอร์มิลาน ในราคามหาศาล เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะเดียวกันกองหน้าในวัย สามสิบเอ็ด ปี จะได้ร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือชาวอิตาเลียนอีกคนหลังจากที่ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วที่อินเตอร์มิลาน ซึ่งลูคากูถูกยืมตัวไปใช้งานเมื่อปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด รายงานข่าวเสริมว่านาโปลีจะจ่ายค่าตัวลูคากูในเบื้องต้นเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยอีก สิบสอง ล้านปอนด์จะเป็นค่า add-on อีกทั้งทีมจากลอนดอนได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งกำไรจากค่าตัวนักเตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากเขาย้ายทีมในอนาคตด้วยขณะที่วิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียน่าจะต้องอำลาทีมก่อนพ้นเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะวันศุกร์นี้ ชูสละครับทางการบอลหมัดยืมเกปาอาริซาบาลากาจากเชลซี บอลหมัดเปิดตัวเกปาอาริซาบาลากาโกชาวสเปนิชมาจากเชลซีมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลโดยฤดูกาลที่แล้วก็ไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเรอัลมาดริดเช่นกันเดอะเชอรี่บอลหมัดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวเกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชมาจากเชลซีด้วยสัญญาแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลในทบาลวัย ยี่สิบเก้า ปีเพิ่งตกลงสัญญากับเชลซีออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ก่อนย้ายมาอยู่กับเดอะเชอรี่บอลมาดหลังจากฤดูกาลที่แล้วถูกส่งไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในรูปแบบของการยืมตัวเช่นกันก่อนได้แชมป์ลาลิก้าสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็สเปนิชซูเปอร์คัพนะครับขณะที่นิวเบรก ซี อี โอ ของบอลมัดเผยว่าพวกเรายินดีอย่างยิ่งที่ได้นักเตะระดับเกปามาร่วมทีมเราทราบถึงความพร้อมของเขาและความกระตือรือร้นที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อดึงเขามาร่วมทีมแบบยืมตัวเราเชื่อว่าเขาเป็นการเสริมทัพที่น่าตื่นเต้นให้กับผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์ของเราสำหรับเกปาเป็นนายทวารเจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกที่จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทตอนย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนได้ทั้งแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ซีซั่นนี้ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซมาเรสกากุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูส์นะครับ ฉูสละครับทางการลิเวอร์พูลคว้าเฟเดริโกเคียซ่าร่วมทัพ แฟนหงจุดพลุฉลองได้แล้วเมื่อลิเวอร์พูลเปิดตัวเฟเดริโกเคียซ่ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการหลังซื้อมาจากยูเวนตุสด้วยราคา สิบห้า ล้านยูโรพร้อมใส่เสื้อเบอร์ สิบสี่ นับเป็นการเสริมทัพรายที่สองในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีมาจากยูเวนตุสอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทและจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ โดยเคียซ่าเผยหลังจากเปิดตัวกับหงแดงว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลตอนที่ริชาร์ดฮิลส์โทรศัพท์มาหาผมและเขาถามผมว่าต้องการมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่าผมก็ตอบตกลงทันทีเนื่องจากผมรู้ประวัติศาสตร์สโมสรแห่งนี้ผมแทบรอไม่ไหวแล้วสำหรับเคียซ่าย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยช่วงแรกเป็นแบบยืมตัวก่อนซื้อขาดในปี สองพัน พันยี่สิบสอง ลงสนามในเกมเซเรียอาอิตาลีให้กับเจ้ามาลายเป็นทั้งสิ้น เก้าสิบแปด นัด และทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูทั้งนี้เคียซ่าเป็นนักเตะใหม่รายที่สองของลิเวอร์พูลที่เซ็นสัญญาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ซื้อมาจากบาเลนเซียด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทแต่จะปล่อยให้กับเจ้าของข่าวยืมใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ก่อนย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม